รีวิววิธีการขอวีซ่าเชงเก้นประเทศ Denmark ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนดูที่สองลิงก์นี้นะ แล้วเราจะใส่ไว้ที่ใต้วิดีโอด้วย อันแรกก็คือเว็บไซต์ของเราเอง gonoguide dot com slash visa ซึ่งตรงนี้เราจะรวบรวมเกี่ยวกับการทำวีซ่าทั้งหมดเลยที่ออฟได้เคยทำมาเนี่ยเอาไว้ในหน้านี้ มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์หลายอย่างมาก แล้วก็อีกอันนึงก็คือเว็บไซต์ของ VFS ของ Denmark ที่เราจะต้องใช้ในในวันนี้ อันนี้นะเข้ามาดูตามลิงก์ที่บอกได้เลยอ่าแล้วก็ตรงนี้คือหน้าเว็บไซต์ของ VFS ของ Denmark ซึ่งเราสามารถยื่นวีซ่าของประเทศไอซ์แลนด์ กรีนแลนด์ และหมู่เกาะแฟโรด้วยก็ได้ ก็คือยื่นที่เดียวกันเลยทั้งสี่ประเทศนี้เลย ในวิดีโอนี้ที่อ๊อฟจะพูดถึงก็คือเป็นข้อมูลแบบย่อนะ ก็คือเพื่อนๆมือใหม่เลย ที่ยังทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ย ฟังวิดีโอนี้ปุ๊บก็สามารถที่จะไปเริ่มต้นทำเองได้เลย อันดับแรกก็จะพูดถึงเรื่องของการเข้าสู่ใบสมัครออนไลน์ก่อนนะ ตอนนี้วีซ่าเดนมาร์กจะต้องกรอกใบสมัครแบบออนไลน์ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องชำระเงินค่าวีซ่าก่อนนะ แล้วก็จะได้ใบเสร็จ แล้วก็ใบปะหน้าที่จะเอาไปใช้ยื่นวีซ่าด้วย อ่า แล้วก็ข้อควรระวังของวีซ่าเดนมาร์กเนี่ยก็คือว่าเขาจะมีการกำหนดเกณฑ์ขั้นต่ำนะ ของว่าเราจะต้องมีเงินในบัญชีเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวจะพูดในส่วนของรายการเอกสาร อันดับแรกก็คือตรงส่วนนี้นะ ตรงเมนูเนี่ย เราก็คลิกไปปุ๊บก็จะมีอ่าการกรอกใบสมัครออนไลน์ใช่ไหมแล้วก็ประเภทวีซ่าก็คือเราจะเข้าไปดูของรายการเอกสาร แล้วก็ค่าธรรมเนียมต่างๆ จะมีทั้งวีซ่าท่องเที่ยวและเยี่ยมเยียน แล้วก็การนัดหมายยื่นคำร้องขอวีซ่าก็คือเราสามารถนัดหมายก่อนได้เลยนะ ก็คือไม่จำเป็นต้องทำอย่างอื่นให้เสร็จถึงจะนัดได้ก็คือนัดไปก่อนได้เลย แล้วพอเราไปยื่นวีซ่าเสร็จปุ๊บก็สามารถติดตามสถานะการยื่นคำร้องขอวีซ่าได้ ให้เราคลิกที่กรอกใบสมัครออนไลน์ก่อนตรงนี้ แล้วหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่หน้านี้ก็คือสำหรับวีซ่าท่องเที่ยวและเยี่ยมเยียนเนี่ยก็จะต้องเลือกอันนี้นะก็คือวีซ่าระยะสั้นสำหรับประเทศ Denmark และไอซ์แลนด์ ก็คลิกตรงนี้ก็คือจะเข้าสู่เว็บไซต์ของสถานทูตซึ่งเป็นการกรอกใบสมัครแบบออนไลน์ คือมันจะมีใบสมัครแบบออฟไลน์ยังอยู่ในหน้าของ VFS อยู่นะ ออฟเข้าใจว่าเขาคงลืมเอาออกอ่ะ เพราะว่าตามรายการเอกสารแล้วเนี่ยเราจะต้องกรอกออนไลน์เท่านั้นนะในตอนนี้ พอเราเจอหน้านี้ปุ๊บแล้วเนี่ยให้เราต้องลงทะเบียนเพื่อสมัคร ไอ ดี ก่อนนะ ก็คือไปที่ด้านล่างสุดเลย ตรงนี้คือปุ่มนี้ apply for visa ก็กดไป ก็จะเป็นการลงทะเบียนก่อน อ่าเนี่ย register user แล้วหลังจากนั้นอ่าเราก็ให้ให้เราเช็คถูกที่ตรงนี้เสร็จแล้วก็กดปุ่ม next ตรงนี้ก็คือเราเพียงแค่กรอกชื่อนามสกุลตามพาสปอร์ต แล้วก็อีเมล แล้วก็เบอร์โทร อ่าเบอร์โทรแล้วก็อีเมลตรงนี้แล้วก็ ตั้ง password ซึ่ง password เนี่ยผมแนะนำนะว่าจะต้องประกอบด้วยตัวอักษรไม่ต่ำกว่า แปด ตัวก็คือจะมีตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก ตัวเลขแล้วก็อักขระพิเศษอย่างเช่นสี่เหลี่ยม ดอกจันอะไรอย่างเงี้ยคือต้องมีพวกนี้อยู่ใน password เขาถึงจะให้ผ่านไปได้นะ มันจะมีนิดนึงคือตรงส่วนของเบอร์โทรเนี่ยมันจะมีอยู่ สอง ช่อง ช่องแรกนี้คือให้ใส่ area code ก็คือของประเทศไทยอ่ะก็คือ หกหก นะ แล้วหลังจากนั้นอันนี้ก็คือเบอร์เบอร์โทรของเรา พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าถูกต้องก็คือปุ่มนี้ก็คือจะเป็นสีน้ำเงินก็กดไปเลย create user พอเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เราจะต้องกลับไปที่อีเมลที่เราได้ลงทะเบียนเอาไว้นะ เพราะว่าเราจะต้องไปนี่ไง จะต้องไป activate account ก่อน ก็คือจะมีปุ่มหรือมีลิงก์อยู่ในอีเมลตรงเนี้ย ก็คือไปกดก่อน แล้วก็จะเด้งกลับมาที่หน้าล็อกอิน ก็ตรงนี้หลังจากเด้งกลับมาหน้าล็อกอินแล้วเนี่ย ถ้าเกิดใครหาไม่เจอนะ ก็ดูที่ขีดขีดสามขีดขวาบนนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีคำว่าล็อกอิน ก็กดอันนั้นก็ได้ ก็จะเจอหน้านี้เหมือนกัน ก็คือเราก็ใส่อีเมลแล้วก็ password ที่เราได้ตั้งเอาไว้ พอล็อกอินแล้วเนี่ยเราจะกลับมาหน้านี้อีกครั้งหนึ่งนะ ก็คือเรามีทางเข้าใบสมัครอยู่ สอง ช่องทาง ก็คือทางแรกคือขีดขีดสามขีดนี่เหมือนเดิม เสร็จแล้วก็ตรงนี้เลือก apply for visa แล้วถ้าเรากรอกไม่เสร็จหรือยังไงเราก็กลับมากรอกต่อก็คือเลือก my application หรือเราจะกดที่ข้างล่าง apply for visa ก็ได้ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนมาข้างล่างสุด apply for individual visa หน้านี้ก็คือเริ่มต้นเข้าสู่การกรอกใบสมัครนะ ซึ่งเดี๋ยวออฟจะแยกเอาไว้เป็นอีก part หนึ่ง ตรงนี้ก็คือเป็นสรุปให้ดูก่อนว่าเราจะเข้าสู่ใบสมัครยังไงบ้าง ต่อไปนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับรายการเอกสารก็คือเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์ของ VFS ของ Denmark แล้วก็เลือกที่เมนูตรงนี้ แล้วก็เลือกที่นี่นี่ประเภทวีซ่าใช่ไหมแล้วก็จะมีให้เลือกวีซ่าระยะสั้น แล้วก็จะมีอันนี้นะก็จะเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียน แฟนเพื่อนคู่มั่น แล้วก็วีซ่าท่องเที่ยว คือเดี๋ยวออฟจะพูดถึงทั้งสองอย่างเลยทั้งเยี่ยมเยียนแล้วก็ท่องเที่ยวนะ ก็คือเมนูอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงกลางนี่ปุ่มตรงกลางนี่เนี่ย มันก็จะมีเลื่อนขึ้นมาให้เราดูใช่ไหมก็ออฟขอพูดตรงนี้นิดนึงก็คือ ตรงนี้มันจะเหมือนกันทั้งท่องเที่ยวและเยี่ยมเยียนนะ ต่างกันแค่คำพูดเท่านั้นเองก็คือตรงนี้สมมุติว่าอันนี้คือของท่องเที่ยวใช่ไหมตรงเนี้ยเขาบอกว่ากรอกใบสมัครออนไลน์ก็จริงเนี่ยตรงนี้ก็เขียนแต่ว่าพอกดไปปุ๊บก็คือเป็นใบสมัครแบบออฟไลน์ก็คือเป็นใบๆซึ่งตอนนี้เขาไม่ได้ให้ใช้นะ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะเอาส่วนของรายการเอกสารเนี่ยก็คือนี่เลย เอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นคำร้องขอวีซ่า อ่าส่วนของเยี่ยมเยียนตรงนี้ก็จะเหมือนกัน ก็คือเมนูเดียวกันเลย เอกสารที่ต้องใช้ในการยื่นคำร้องขอวีซ่าแล้วเราก็จิ้มตรงที่นี่เลยคำว่า checklist สีส้มๆนี่นะ อ่าซึ่งท่องเที่ยวก็ทำแบบเดียวกันนะเมนูเดียวกันอย่างที่บอกนะ อันนี้ส่วนของรายการเอกสารเนี่ยเดี๋ยวออฟจะ confirm ก่อนนิดนึง ตามรายการเอกสารเนี่ยเขาบอกแล้วว่าใบสมัครจะต้องกรอกออนไลน์นี่ไง application form แล้วก็นี่ online visa application form ก็คือจากเว็บนี้ที่เราทำให้ดูไปแล้ว ซึ่งเดี๋ยวลิงก์เว็บนี้จะลงเอาไว้ใต้วิดีโอด้วยเหมือนกัน แล้วก็ส่วนของค่าวีซ่าอันนี้คือเฉพาะของสถานทูต Denmark นะ ค่าวีซ่าก็คือจะต้องจ่ายออนไลน์นี่ไง ก็คือประมาณ แปดสิบ ยูโรก็สัก สองพันแปดร้อย บาทเนี่ย ก็คือหลังจากที่กรอกใบสมัครเสร็จแล้วก็จะต้องจ่ายค่าวีซ่าผ่านเว็บไซต์ที่เรากรอกใบสมัครก่อน ซึ่งในรายการเอกสารนี้เขาก็จะบอกเอาไว้ แล้วเราก็จะได้นี่เลย cover letter ก็คือใบปะหน้านั่นเอง หลังจากที่เราจ่ายแล้ว ทีนี้รายการเอกสารเนี่ย เดี๋ยวจะขอพูดเฉพาะที่ส่วนที่สำคัญนะ อย่างแรกเลยก็คือ Travel Medical Insurance ก็คือจะต้องเป็นวงเงินอย่างน้อยหนึ่งล้านห้าแสนบาท ซึ่งในช่วงเวลาที่ออฟพูดเนี่ยก็คือจะมีโรคโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่ ซึ่ง Denmark เขาก็บังคับว่าประกันที่เราซื้อเนี่ยก็จะต้องครอบคลุมโควิด สิบเก้า ด้วย คือในใบประกันเนี่ยจะต้องระบุไว้เลยว่าครอบคลุมโควิด สิบเก้า เขียนอยู่ในใบประกันนะ ฉะนั้นเราต้องถามเขาหรือว่าออฟมีคลิปที่ว่าวิธีการซื้อประกันการเดินทางเพื่อขอวีซ่าที่ถูกที่สุด ก็คืออันนั้นน่ะเขามีเขามีบอกเอาไว้ อ่าตรงนี้ก็คือหลักฐานนะ ก็นี่แหละที่เราขีดเส้นใต้ไว้ครอบคลุมรวมถึงค่ารักษาพยาบาลจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า แล้วก็มีภาษาอังกฤษบอกด้วย เดี๋ยวเราจะลงลิงก์ประกันนี้ไว้ที่ใต้วิดีโอนะ ก็คือซื้อผ่านอันนี้หรือว่าซื้อผ่านอันอื่นก็แล้วแต่ อ่าคือไม่แน่ใจว่าหลังจากที่โควิดหายไปแล้วเนี่ย ก็คือเขาจะยังบังคับอยู่หรือเปล่านะ แต่ประกันตรงนี้เขาก็น่าจะมีระบุเอาไว้ตลอดอยู่แล้วแหละ แล้วก็ส่วนของเอกสารที่ต่างกันระหว่างท่องเที่ยวและเยี่ยมเยียนก็คือ อันนี้เริ่มจากท่องเที่ยวก่อน ท่องเที่ยวก็คืออันนี้เลย ก็คือ confirm of accommodation ก็คือใบจองโรงแรมนั่นเอง ใบจองโรงแรมนี่แนะนำนะว่าต้องจองให้ครบทุกคืน ก็คือเริ่มตั้งแต่วันแรกที่เราเหยียบสนามบินเลย ถึงแม้ว่าจะเหยียบตอนห้าทุ่มก็ตาม ก็ต้องจองของวันนั้นด้วย เอาให้ครบ แล้วก็ยังไม่ควร cancel โรงแรมจนกว่าจะรู้ผลวีซ่า เพราะว่าสถานทูตอาจจะสุ่มเช็คกับทางโรงแรมได้ว่าจองจริงหรือเปล่า แล้วก็ itinerary แผนการเดินทางของเราก็คือออฟทำแค่เป็นตารางเฉยๆว่าเออวันนี้เราไปที่เมืองไหนเมืองไหนพักที่เมืองไหน แล้วก็เดินทางด้วยอะไรบัสหรือรถไฟ แล้วก็อาจจะนะอาจจะมีสถานที่เที่ยวของวันนั้นแบบแค่ชื่อหรืออะไรเงี้ยบอกเขาไปด้วยก็ได้ ก็คือออฟไม่ได้ทำละเอียดมาก แค่เป็นตาราง แล้วก็เฉพาะวีซ่าท่องเที่ยวนะ ตรงเนี้ยหัวข้อนี้เขาบอกเลยว่าจะต้องมีใน statement ของเราอ่ะการเงินอ่ะจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่ครอบคลุมกับการเดินทางทั้งหมดก็คือตามหน้าจอนี้นะคือซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ก็คืออย่างน้อย สองพันห้าร้อย บาทต่อวันออฟก็แนะนำว่าคูณจำนวนวันท่องเที่ยวนะเอาไปคูณจำนวนวันว่าเราไปกี่วัน แล้วก็บวกค่าเครื่องบิน แล้วก็บวกค่าโรงแรม ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่ว่าเราน่าจะต้องมีเงินในบัญชีประมาณเท่าไหร่ถึงจะขอวีซ่าผ่านได้ ต่อมาเป็นของเยี่ยมเยียน เยี่ยมเยียนก็ตรงนี้เลย proof of relation นี่ไงเขาบอกเนี่ยอย่างเช่นอ่าเนี่ยรูปถ่ายคู่หรือว่า chat log ก็คือรูปที่เราคุยแชทนะโอ้โหเขาบอกมาเจาะจงเลยนะเนี่ยหรือว่าสมัยนี้เราคุยกันทางวิดีโอคอลเห็นหน้าใช่ไหมก็แคปอันนั้นมาด้วย ก็คือรูปภาพความสัมพันธ์ยืนยันว่าเรากับผู้เชิญเนี่ยรู้จักกันจริง จะเป็นแฟนเป็นญาติเป็นเพื่อนก็ตามเนี่ยก็ต้องมีรูปที่พิสูจน์ให้เขาเห็นก็แนะนำให้ส่งให้เยอะที่สุด สักแบบว่าสิบกว่ายี่สิบรูปต่อหนึ่งอย่างเลยก็ได้อ่ะรูปคู่สิบกว่ายี่สิบรูป รูปแชทสิบกว่ายี่สิบรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เรื่องของยอดเงินนะ ที่เราจะต้องมีเนี่ยก็เช่นเดียวกันก็คือในกรณีเยี่ยมเยียนเนี่ยเขาบังคับว่าจะต้องมีเงินอย่างน้อย สามร้อยห้าสิบ ดี เค เค หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องเอาไอ้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยคูณจำนวนวัน อ่าสมมุติเราไป เก้าสิบ วันใช่ไหม หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คูณ เก้าสิบ วันก็จะอยู่ที่ ประมาณเกือบเกือบแสนหกซึ่งยอดตรงนี้เราจะต้องมีอยู่ในบัญชีของเรานะ คือของ Denmark เขาบังคับ ซึ่งออฟเคยทำให้คนอื่นมาแล้วก็คือจะต้องมีเงินจำนวนเนี้ยประมาณแสนหกเนี่ย ตัวเลขอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะ เราต้องดูในรายการเอกสารนี้อีกทีหนึ่งก็คืออยู่ในบัญชีของเรา ฉะนั้นก็ให้ผู้เชิญเนี่ยเขาโอนเงินเข้ามา โอนเงินเข้ามาให้เราทีเดียวได้ออฟเคยถามแล้ว หรือเพื่อนๆ ถ้าเอาให้ชัวร์นะก็ลองถามทาง VFS เขาอีกครั้งหนึ่งว่าไอ้ยอดเงินตัวนี้ให้โอนเข้ามาตูมเดียวเลยได้ไหมอะไรเงี้ย แต่เคยทำแล้วได้ อ่า แล้วก็ทีนี้เอกสารจากผู้เชิญนะ เนี่ย อันเนี้ยเขาเรียกว่า Online Invitation ไอ ดี Number ซึ่งตรงนี้เราจะเป็นไอออนไลน์นี่ก็ได้ หรือจะเป็น Invitation Letter ซึ่งเป็นแบบฟอร์มนะ เป็นแบบฟอร์มที่เขาเรียกว่า วี ยู สอง อ่ะ วี ยู สอง อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง คือเขาสามารถกรอกอันนั้นแล้วก็ส่งมาให้เราก็ได้ ซึ่งซึ่งสามารถสแกนได้นะ ไม่ต้องส่งไปรษณีย์ เพราะว่ามันไม่ได้ต้องเอาไปรับรองกับหน่วยงานราชการนี่ ไม่ต้องมีตราประทับใดๆ ฉะนั้นก็กรอกเสร็จก็สแกนส่งมาให้เราก็ได้ ทางอีเมลแบบสแกนชัดๆหน่อยนะ หรือไม่ก็ Online Invitation ไอ ดี Number เนี่ยคือส่งมาแต่รหัส พอเขากรอกในเว็บไซต์นะ กรอกในเว็บไซต์ของทางการปุ๊บเนี่ย เขาก็จะได้รหัสเนี่ยมาส่งมาทางอีเมลของเขา และให้เขา forward อีเมลนั้นนะมาให้เรา อ่า แล้วเราก็นี่เลยปริ้นไปยื่นตอนขอวีซ่า อ๋อ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะมีให้กรอกอยู่ด้วยตอนที่เรากรอกใบสมัครนะ อ่า อันนี้ก็คือส่วนที่ยืนยันนะว่าจะต้องกรอกในใบสมัคร ก็คือตรงนี้เขาจะบอกเลย Digital Invitation แต่พอดีของคนนี้เขาเป็นกระดาษก็เลยไม่มี แต่เกิดมีเราก็สามารถเนี่ยเลยกรอกใส่ในตอนที่เรากรอกใบสมัครออนไลน์ได้ แล้วก็นอกจากเรื่องของ Online Invitation ไอ ดี Number นั้นเนี่ยก็จะมีเอกสารอื่นๆของผู้เชิญนะ ซึ่งออฟก็แนะนำว่าถ้าจะให้ดีก็น่าจะส่งด้วยก็ดี ก็คือเอกสารทางการงาน เอกสารการเงินของผู้เชิญ แล้วก็จดหมายเชิญที่เขาเขียนเองอ่ะ ไม่ใช่ไอ้ที่เราบอกเมื่อกี้นะ ก็คืออันนั้นมันแบบฟอร์มก็คือเขาอาจจะพิมพ์เอาหรือว่าเขียนด้วยลายมืออย่างเงี้ย ก็คือเพื่อเป็นการ confirm ว่า ให้หลักฐานมันแน่นขึ้นเขาอยากจะเชิญเราไปจริงๆ อ่าแล้วก็นี่คือเว็บไซต์ที่เราจะใช้กรอก วี ยู สอง อ่ะที่จะเป็นแบบฟอร์มเชิญเนี่ยนะเดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอด้วย ซึ่งอนาคตถ้าเกิดหน้านี้มันไม่มีแล้วหรือมันย้ายไปแล้วเนี่ยนะให้เราปุ่ม Search ก็คือทางขวาบนเนี่ยแล้วก็พิมพ์คำว่า invitation ไป เนี่ยมันก็จะเจอหน้านี้เหมือนกัน คือเผื่ออนาคตมันไม่มีแล้วนะคือส่งให้เขาดูแล้วกันเขาคงจะรู้อยู่แล้วแหละ อ่าแล้วก็ตรงส่วนนี้เลย when host is private person who invite family member or friend เนี่ยมันก็จะมีปุ่มแดงๆเนี่ย start online วี ยู ทู invitation เนี่ยคือคือการเริ่มต้นการกรอกไอ้แบบฟอร์มการเชิญ ต่อมาก็คือการนัดหมายเพื่อยื่นคำร้องขอวีซ่านะก็คือตรงปุ่มเมนูนี้แล้วก็นี่เลย อันนี้การนัดหมายเพื่อยื่นคำร้องขอวีซ่าก็จะเจอหน้านี้ และนี่เลยจิ้มที่ว่าการทำนัดหมายแบบเดี่ยวรายบุคคล จากหน้านี้เราก็จะต้องทำการสมัคร ไอ ดี ก่อนเหมือนเดิมนะก็จะคล้ายๆกับที่เรากรอกใบสมัครนั่นแหละแต่เดี๋ยวออฟจะเอา part เนี้ยเอาไว้ใน part เดียวกับการกรอกใบสมัครก็คือในคลิปอื่น ต่อมาก็คือการติดตามสถานะหลังจากที่เรายื่นขอวีซ่าไปแล้วเนี่ยก็มาได้ที่เมนูนี้เลย ก็คือเราจิ้มตรงนี้ใช่ไหมคำว่าได้ที่นี่สีส้มแล้วก็นี่เลยปกติเขาอาจจะมีแบบว่าเอ้ยเอา เอส เอ็ม เอส แจ้งผลไหมคือมันไม่ใช่การแจ้งผลวีซ่าแต่มันคือการแจ้งว่าเล่มพาสปอร์ตได้ถูกส่งกลับมาที่ VFS แล้วหรือยังถ้าเราจะไปเอาเองก็ไปได้เลยแต่ถ้าเกิดเราให้ส่งไปรษณีย์ก็อ่าอีก สองสาม วันก็จะได้รับฉะนั้นเราสามารถติดตามเองได้เลยจากที่เราจิ้มเมื่อกี้ก็คือจะมาหน้านี้ reference number ก็คือหลังจากที่เราจ่ายค่าบริการไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ใบเสร็จจะมีอันนี้มาแล้วก็ใส่วันเกิด ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือเราสามารถดูได้ตรงนี้เลยนะหน้าเดียวกับที่เราโหลดไอรายการเอกสารเนี่ยมันจะมีอัตราค่าธรรมเนียมใช่ไหมก็นี่เลยแปดสิบยูโรค่าธรรมเนียมสถานทูตประมาณ สองพันแปดร้อย บาทแล้วก็จะมีค่าบริการของศูนย์ VFS อีกสามร้อยแปดสิบ บาทก็ประมาณ สามพันสองร้อย แล้วแล้วก็เมนูระยะเวลาการพิจารณาวีซ่าก็คือจะประมาณสิบห้าวันปฏิทินก็คือไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์ฉะนั้นเราก็ต้องควรจะยื่นวีซ่าล่วงหน้าก่อนประมาณหนึ่งเดือนก่อนวันเดินทางเป็นอย่างน้อย แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆก็คือเราให้คลิกคำว่าเมนูข้อมูลทั่วไปเสร็จแล้วก็บริการเพิ่มเติมก็จะมาหน้านี้ก็คืออันที่เราอาจจะต้องใช้อย่างอันเนี้ย เอส เอ็ม เอส เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาแล้วก็จะส่งเอกสารทางไปรษณีย์สองร้อยหกสิบบาทเนี่ยก็คือกรณีที่เราไม่ได้ไปรับพาสปอร์ตคืนเองเราอยู่ไกลก็ให้ส่งไปรษณีย์ได้แล้วก็ การถ่ายภาพก็คือต้องมีรูปถ่ายที่ถูกต้องตามกฎของสถานทูตก็สามารถไปถ่ายที่นั่นได้ สุดท้ายก็คือยื่นวีซ่าที่ไหนก็นี้เลยเมนูข้อมูลทั่วไปเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็ติดต่อเราก็คือตั้งแต่ยี่สิบกรกฎาคมสองห้าหกสามเนี่ย VFS ของ Denmark เขาก็จะย้ายไปที่ตรงนี้ก็คืออาคารจามจุรีสแควร์ชั้นสี่ยังไงเราต้องดูที่เมนูนี้ก่อนนะถ้าเกิดคลิปนี้ผ่านไปนานแล้วเนี่ยเขาอาจจะย้ายอีกก็ได้ฉะนั้นต้องมาดูที่เมนูติดต่อเราว่าต้องไปยื่นที่ไหน ครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฟังแล้วมีคำถามที่สงสัยนะก็สามารถโพสต์ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ